คลิปนี้จะมาเล่าถึงรายละเอียดที่แท้จริง สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดที่นำไปสู่การเสียชีวิตของ Breonna Taylor จนทำให้เกิดการประท้วงครั้งใหญ่ระดับประเทศในสหรัฐอเมริกา ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง LEE USA นะคะ ใครเข้ามากันแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มไลค์ด้านล่างให้กำลังใจกันด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เหตุการณ์ย่อๆก็มีอยู่ว่า Breonna Taylor เขามีความเกี่ยวข้องกับจามาคัส กลอเวอร์แฟนเก่าที่มีความพัวพันกับคดียาเสพติด ในขณะนั้นตำรวจท้องที่เขาก็กำลังสืบสวนสอบสวนเรื่องนี้กันอยู่ โดยมีการออก no knock warrant หรือว่าหมายค้นแบบที่ไม่ต้องเคาะประตูไปที่ที่อยู่หลายแห่งที่คาดว่าน่าจะพัวพันกับคดียาเสพติดในครั้งนี้ หนึ่งในนั้นก็เป็นอพาร์ตเมนต์ของ Breonna Taylor นะคะ และในเช้าตรู่ของวันที่ 13 มีนาคม ตำรวจก็ได้ไปที่อพาร์ตเมนต์ของ Breonna Taylor ซึ่งอาศัยอยู่กับแฟนใหม่ที่ชื่อว่าเคนเนธ วอลเกอร์ ตำรวจเขาไปเพื่อที่จะค้นหายาเสพติดนะคะ กับหมายค้นที่ไม่ต้องเคาะประตู แต่พอไปถึงตำรวจเขาก็ไปเคาะประตูแล้วก็แสดงตัวบอกว่าเป็นตำรวจ ซึ่งตรงนี้แหละวอลเกอร์แฟนใหม่ของ Breonna Taylor เขาก็บอกว่ายืนยันว่าไม่ได้ยินเสียงคนพูดว่าเป็นตำรวจ แต่มีเพื่อนบ้านที่เห็นเหตุการณ์นะคะ แล้วก็ไปเป็นพยาน สาบานต่อ oath บอกว่าได้ยินเสียงตำรวจเคาะประตู แล้วก็ได้ยินเสียงตำรวจแสดงตัวตนว่าเป็นตำรวจ ตำรวจก็เคาะเรียกไปนะคะ ข้างในอพาร์ตเมนต์ก็จะมีเคนเนธ วอลเกอร์แล้วก็ Breonna Taylor กำลังนอนอยู่ วอลเกอร์เขาได้ยินเสียงเคาะประตู ก็เลยลุกขึ้นมาหยิบปืน และอ้างว่าตัวเองตะโกนถามไปนะคะว่าใครใครอยู่หลายที แต่ก็ไม่มีใครตอบ ซึ่งตรงนี้ก็ไม่รู้ว่าจริงเท็จแค่ไหนนะคะ ที่วอลเกอร์เขาตะโกนออกไป เพราะทางด้านตำรวจก็อ้างว่าไม่ได้ยินเสียงวอลเกอร์เช่นกัน อาจจะเป็นเพราะว่าประตูบ้านของเขาหนามากนะคะ จนทำให้ทางวอลเกอร์แล้วก็ทางตำรวจไม่สามารถสื่อสารได้ยินกันได้ หรือเรื่องนี้อาจจะมีใครโกหกนะคะ หลังจากเคาะประตูอยู่สักพัก ไม่มีเสียงตอบรับ ตำรวจจึงพังประตูเข้าไปนะคะ ซึ่งก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่วอลเกอร์เขายิงปืนนัดแรกออกมานะคะ ตำรวจก็เลยยิงปืนสวนกลับไป แต่ไม่โดนวอลเกอร์ ไปโดน Breonna Taylor ที่กำลังเดินออกมาจากห้องนอนพอดี แต่หลาย ๆ สื่อหรือว่าเกือบทุก ๆ สื่อนะคะ ก็รายงานเรื่องนี้อย่างกับเป็นเรื่องคนละเรื่อง ส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าตำรวจบุกบ้านเข้าไปยิง Breonna Taylor ที่กำลังนอนอยู่บนเตียงจนเสียชีวิต มาถึงจุดนี้สื่อเขาไม่แคร์แล้วนะคะว่าจะต้องเสนอความจริงต่อสังคม เพราะว่ามันไม่สำคัญแล้ว ที่สำคัญที่สุดในการนำเสนอข่าวของสื่อก็คือ จะต้องทำให้ตำรวจอเมริกาดูโหดร้ายเกินมนุษย์มนา และจะต้องเน้นย้ำไปที่เรื่องปัญหาการเหยียดสีผิวในอเมริกานะคะ หลังจากที่ Breonna Taylor เสียชีวิต ดาราฮอลลีวูดแล้วก็เซเลบริตี้หลายๆคนก็ออกมาเรียกร้องความเป็นธรรมให้เธอนะคะ จนทำให้เรื่องนี้กลายเป็นเรื่องใหญ่โตระดับประเทศ สร้างความคับแค้นใจให้กับชาวผิวสีในอเมริกา ผู้คนต้องออกมาชุมนุมประท้วงเพื่อเรียกร้องสิทธิให้ Breonna Taylor นะคะ จนเวลาผ่านไป 6 เดือนนะคะศาลก็ตัดสินออกมาในอาทิตย์ที่แล้วบอกว่าตำรวจ2นายไม่มีความผิด ส่วนตำรวจอีกหนึ่งนายมีความผิดโทษฐานใช้อาวุธปืนแบบไม่ระมัดระวัง จนทำให้เกิดความเสียหายในบ้านคนที่มีคนอาศัยอยู่นะคะ พอผลออกมาแบบนั้น ผู้คนเขาก็ยิ่งไม่พอใจเลยนะคะ เพราะคิดว่าอ้าวทำไมตำรวจไปยิงคนที่นอนอยู่จนตาย แล้วยังไม่โดนทำโทษอีก โลกนี้ช่างไม่แฟร์กับชาวผิวสีเอาซะเลย ใช่สิ ตำรวจเป็นคนขาวทำอะไรก็ถูกหมด ชาวผิวสีก็ต้องตายฟรีไป เรื่องนี้ช่างไม่ยุติธรรม และนั่นก็เป็นเหตุผลของการประท้วงที่กำลังดำเนินมาอยู่จนถึงทุกวันนี้นะคะ ลีก็แค่อยากจะบอกว่าเหตุการณ์แบบนี้ไม่มีทางจะเกิดขึ้นได้เลย ถ้าทุกสื่อเขารายงานเหตุการณ์นำเสนอข่าวที่เป็นความจริงนะคะ ไม่ใช่บิดเบือนข่าวเพื่อผลประโยชน์ทางการเมือง ส่วนผลประโยชน์การเมืองนั้นคือผลประโยชน์อะไร ใครอยู่เบื้องหลัง เราก็จะละไว้ในฐานที่เข้าใจนะคะ ถ้าพูดมากไปกว่านี้เดี๋ยวช่อง LEE USA อาจจะปลิวหายไปในพริบตาได้ ใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้ว และอยากจะติดตามคลิปจากช่อง LEE USA โดยเฉพาะเรื่องจริงๆแบบนี้ ก็อย่าลืมกด subscribe ไว้นะคะ เพราะว่าในอนาคตอันใกล้ เขาอาจจะมีการจำกัดการมองเห็นของคลิปนะคะ อาจจะจำกัดเฉพาะให้ผู้ติดตามช่อง LEE USA ได้รับชมเท่านั้น ต่อไปก็จะเป็นรายละเอียดของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะคะ จนนำไปสู่การเสียชีวิตของ Breonna Taylor เริ่มที่วันที่ 30 ธันวาคม ปี 2019 ตำรวจปฏิบัติการตามหมายค้นในย่านรัสเซล รัฐเคนตักกี้ และมีการยึดปืนกับยาเสพติดได้เป็นจำนวนมาก รวมไปถึงการจับผู้ต้องสงสัยทั้งหมด 6 คน หนึ่งในนั้นก็คือจามาร์คัส กลอเวอร์ แฟนเก่าของ Breonna Taylor ต่อมาในวันที่ 2 มกราคม กล้องวงจรปิดจับภาพรถเชฟโรเลตอิมพาล่าสีขาว ไปจอดอยู่ที่หน้าบ้านเลขที่ 2424 Elliott Avenue ซึ่งก็เป็นหนึ่งในบ้านที่มีหมายค้นไม่กี่วันก่อนหน้านะคะ ในภาพวงจรปิดจะเห็นกลอเวอร์ลงมาจากด้านคนนั่ง ไม่เห็นว่าคนขับเป็นใคร แต่ว่ารถคันนี้มีการจดทะเบียนเป็นชื่อของ Breonna Taylor วันที่ 16 มกราคม กลอเวอร์ขับรถไปที่อพาร์ตเมนต์ของ Breonna Taylor บนถนนสปริงฟิลด์และเดินเข้าไปข้างในนะคะ ผ่านไปพักหนึ่งกลอเวอร์ก็เดินออกมาพร้อมกับกล่องพัสดุ USPS ต้องสงสัยตามคำบรรยายของตำรวจนะคะ ก่อนที่จะขับรถไปที่บ้านหลังหนึ่งที่เวสต์มูฮัมหมัดอาลีบูลวาร์ดซึ่งบ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านหลังที่ถูกหมายค้นในวันที่ 30 ธันวาคมเช่นกัน วันที่ 14 กุมภาพันธ์ รถของกลอเวอร์ที่จอดอยู่หน้าบ้านบนถนนเวสต์มูฮัมหมัดอาลีบูลวาร์ดถูกตำรวจยกไปนะคะกลอเวอร์จึงร้องเรียนไปยังตำรวจ โดยเบอร์โทรศัพท์ที่ให้กับตำรวจเป็นเบอร์ที่ลงทะเบียนโดยใช้ชื่อของ Breonna Taylor มาถึงวันที่ 12 มีนาคมนะคะ ไม่ถึง 24 ชั่วโมงก่อนเกิดเหตุ เที่ยงของวันที่ 12 มีนาคม Detective Joshua James ได้ทำเรื่องขอหมายค้นแบบไม่ต้องเคาะประตู 5 ฉบับนะคะ ต่อตุลาการ Mary Shaw เพื่อการสอบสวนสืบสวนคดียาเสพติดเพิ่มเติม เที่ยง 25 นาที ตุลาการชอลงชื่อรับรองหมายค้น 2 ฉบับ ได้แก่หมายค้นบ้านเลขที่ 2424 และ 2425 Elliott Avenue 6 นาทีต่อมา ตุลาการชอลงชื่อรับรองหมายค้นสำหรับบ้านเลขที่ 2426 Elliott Avenue และอีก 4 นาทีต่อมานะคะ ชอลงชื่อรับรองหมายค้นบ้านเลขที่ 2605 West Muhammad Ali Boulevard ซึ่งทั้ง 4 บ้านเลขที่นี้อยู่ในย่านรัสเซล เวลาเที่ยง 37 นาที ตุลาการชอได้ลงชื่ออนุมัติหมายค้นฉบับสุดท้ายนะคะ นั่นก็คืออพาร์ตเมนต์ของ Breonna Taylor ซึ่งอยู่ห่างจากย่านรัสเซลออกไปประมาณ 10 ไมล์ โดยในหมายค้น Detective James อธิบายถึงเหตุผลที่ต้องการหมายค้นบ้านหลังนี้ บอกว่า Glover ขับรถไปที่อพาร์ตเมนต์บนถนนสปริงฟิลด์อพาร์ตเมนต์หลังนี้หลายรอบ Glover เดินเข้าไปในอพาร์ตเมนต์นี้ในวันที่ 16 มกราคม ผู้ว่าการไปรษณีย์ยืนยันว่า Glover ได้รับพัสดุหลายกล่องที่อพาร์ตเมนต์ของ Breonna Taylor และสุดท้ายรถยนต์ของ Breonna Taylor ขับไปที่บ้านบนถนนเอเลียตอยู่หลายหน นั่นก็เป็นเหตุผลที่นักสืบเขาให้ต่อตุลาการนะคะ เพื่อขอหมายค้นที่จะไปค้นบ้านของ Breonna Taylor มาถึงตอนนี้ก็มีหมายค้นทั้งหมด 5 ฉบับเซ็นชื่อรับรองโดยตุลาการเป็นที่เรียบร้อย พร้อมใช้งาน ตกกลางคืน เวลาประมาณ 3 ทุ่มของวันเดียวกัน Breonna Taylor และเคนเนธวอลเกอร์แฟนคนปัจจุบันก็ได้กลับถึงบ้านนะคะ หลังจากที่ไปรับประทานอาหารที่ร้านอาหาร Texas Roadhouse และขับรถไปส่งลูกของเพื่อนเสร็จ วันนี้ก็เป็นวันหยุดแรกของเธอนะคะ หลังจากที่ทำงาน shift 12 ชั่วโมงติดต่อกันมาหลายวัน งานของเธอเป็น ER Technician นะคะ หรือว่าช่างเทคนิคห้องฉุกเฉิน พอกลับมาถึงบ้านทั้งคู่ก็ขึ้นเตียงนอนแล้วก็เปิดหนังดูนะคะ ประมาณ4ทุ่ม เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้รับ brief แผนปฏิบัติค้นอพาร์ตเมนต์ของ Breonna Taylor นะคะ5ทุ่ม55 เจ้าหน้าที่ตำรวจแมททิงลีย์รายงานว่าตนขับรถผ่านอพาร์ตเมนต์ของ Breonna Taylor ในขณะที่ Detective Mike Campbell เฝ้าดูอพาร์ตเมนต์นี้อยู่ห่างๆ และรายงานว่าอย่างเดียวที่เห็นจากอพาร์ตเมนต์นี้ก็คือแสงสว่างของทีวีจากห้องนอน ข้างในอพาร์ตเมนต์หนังที่กำลังฉายอยู่บนจอทีวีก็คือเรื่อง Freedom Writers นำแสดงโดย Hilary Swank นะคะ ระหว่างที่ดูหนังอยู่ Breonna Taylor ก็หลับไป ส่วนวอลเกอร์แฟนของเธอก็กำลังจะหลับเช่นกัน เที่ยงคืน 40 นาที ตำรวจก็ถึงที่หน้าอพาร์ตเมนต์แห่งนี้นะคะ กับหมายค้นที่ไม่ต้องเคาะประตู แต่ตำรวจก็เคาะประตู โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจแมททิงลีย์บอกว่าได้ระบุตัวตนว่าเป็นตำรวจ เสียงเคาะประตูทำให้วอลเกอร์ลุกออกจากเตียง และตะโกนถามว่าใคร แต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับตามคำให้การของวอลเกอร์นะคะ หลังจากที่ตำรวจเคาะประตูอยู่1นาที ไม่มีเสียงคนตอบ ตำรวจจึงพังประตูบ้านเข้าไป เที่ยงคืน 42 นาที เพื่อนบ้านที่อาศัยอยู่ในเซนต์แอนโทนีการ์เด้นอพาร์ตเมนต์โทร 911 แจ้งตำรวจว่าได้ยินเสียงปืน โดยวอลเกอร์ให้การว่าตนยิงปืนหนึ่งนัดเพื่อเป็นการเตือน โดยตั้งใจยิงไปที่พื้น และตอนนั้นก็มองเห็นไม่ชัดนะคะว่าใครอยู่ที่ประตู เจ้าหน้าที่ตำรวจแมททิงลีย์และ detective อีก2คนไมลส์ คอสโกลฟและเบรตแฮนคินสันจึงยิงตอบกลับทันที แต่ไม่โดนวอลเกอร์ไปโดน Breonna Taylor แทน เที่ยงคืน 43 นาที ตำรวจในที่เกิดเหตุแจ้งเข้าไปว่ามีเจ้าหน้าที่1คนถูกยิง เที่ยงคืน 47 นาที วอลเกอร์โทรแจ้งตำรวจว่า อันนี้ตามคำพูดของเขาเป๊ะๆนะคะ เขาบอกว่ามีใครไม่รู้เตะประตูเข้ามาแล้วมายิงแฟนของผม เที่ยงคืน 48 นาที Breonna Taylor เสียชีวิต ถัดออกไป 10 ไมล์นะคะ ในย่านรัสเซล บ้านอีก 3 หลังก็มีการปฏิบัติการตามหมายค้นของเจ้าหน้าที่เช่นกัน ตำรวจได้คุมตัวกลอเวอร์แฟนเก่าของ Breonna Taylor นะคะ ผู้ต้องสงสัยหลักในคดียาเสพติดในครั้งนี้ และผู้ต้องสงสัยอีก 3 คน เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ยึดยาเสพติด ปืน และเงินสดได้จำนวนหนึ่งจากหมายค้นครั้งนี้ ส่วนหมายค้นของบ้านบนถนนเวสต์มูฮัมหมัดอาลีบูลวาร์ดไม่ได้มีการเข้าค้นนะคะ เวลาตีหนึ่งตำรวจคุมตัววอลเกอร์โดยให้เดินถอยหลังออกมาจากอพาร์ตเมนต์ ตีหนึ่งสิบนาทีตำรวจแจ้งไปที่ศูนย์ว่ามีผู้หญิงอยู่ข้างในอพาร์ตเมนต์ ตีหนึ่งสี่สิบหกนาที EMS หรือว่า Emergency Medical Services เดินทางออกจากอพาร์ตเมนต์ของ Breonna Taylor ตีสามสามสิบห้านาทีตำรวจกลับไปที่อพาร์ตเมนต์แห่งนี้อีกครั้ง พร้อมกับหมายค้นนะคะ ข้างในอพาร์ตเมนต์ตำรวจเจอกระสุนปืน กล่องใส่ปลอกกระสุนปืน จดหมายของกลอเวอร์ แต่ว่าไม่เจอยาเสพติดหรือว่าเงินสด ตีสามห้าสิบสามนาที Sergeant อแมนดา ซีเย่และ Sergeant แชด ทินเนลสัมภาษณ์วอลเกอร์นะคะ ที่ยืนยันว่าตนเองไม่รู้ว่าใครยืนอยู่ที่ประตูในตอนนั้น โดยวอลเกอร์เขาให้การว่าเหตุผลเดียวที่ผมหยิบปืนในตอนนั้น เพราะผมไม่รู้ว่าคนนั้นเป็นใคร ถ้าผมรู้ว่าคนคนนั้นเป็นใคร ก็คงไม่เกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น วันนี้ก็เท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย